สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ไปไหนอะ
เยาวราช
สวัสดีค่ะนักข่าวออมมี่นะคะ
สวัสดีค่ะเดียนะคะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะพาทุกท่านมาเดินเล่นในพื้นที่ของเยาวราชนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยมีความสำคัญทางวัฒนธรรมมากๆเลยนะคะรวมถึงมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะออมมี่ เยาวราชนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์กลางชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีน
เชื้อสายจีนค่ะ
แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างของสังคมพหุวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ พื้นที่เยาวราชเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ใจกลางของกรุงเทพในเขตพันธวงศ์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเดินทางได้ง่ายดายมากๆเลยนะคะ โดยการใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน หรืออาจจะเป็นรถประจำทางก็ได้นะคะ
และที่สำคัญนะคะ เยาวราชเนี่ยไม่ได้มีดีแค่อาหารอร่อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น อย่างเช่น วัดเล่งเนยยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาสนะคะ ซึ่งเป็นวัดพุทธนิกายมหายานที่สำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีมูลนิธิเทียนฟ้านะคะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่คนเยาวราชเนี่ยนิยมไปกราบไหว้บูชานะคะ รวมถึงยังมีซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเยาวราชด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกท่านไปรับชมรับฟังบรรยากาศของชุมชนเยาวราชกันนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะจะลองมาสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่อาศัยแถวๆเยาวราชกันนะคะ
อุ๊ยนู่นมีคนพอดีเลยค่ะ ไปกันเร็วไปกันเร็ว แม่คนนี่นะไปสัมภาษณ์กันเถอะ
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในรายการ เที่ยวกันไหมคะ ตอนเยาวราชค่ะอยากจะไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ไอซ์ค่ะ
ค่ะ คุณไอซ์อยากจะสอบถามนะคะว่าในฐานะผู้ที่อยู่อาศัยที่เยาวราชนะคะ คุณไอซ์เนี่ยรู้สึกว่าในเยาวราชเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เนื่องจากในชุมชนเยาวราชนี้นะคะ มีคนจีนนะคะอพยพเข้ามาเยอะแยะมากมาย ก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารเอง ประเพณีหรือว่าภาษาค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอาหารใช่ไหมคะในเยาวราชนะคะก็เป็นศูนย์รวมของอาหารจีนเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีการแบบปรับเปลี่ยนรสชาติให้เข้ากับรสชาติคนไทยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์มากๆเลยนะคะ โอ้นี่มานี่ก่อน นี่รู้สึกว่าถ้าเราสัมภาษณ์แค่คนเดียวเนี่ยอาจจะยังได้ความรู้ไม่มากพอ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่สองกันดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
啊，对对对，啊，老公啊，哎，你好。
啊，对，啊，不是。 ขอโทษนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อนโมค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันขออนุญาตสอบถามสัมภาษณ์ในส่วนของคุณคิดเห็นอย่างไรว่ามีกิจกรรมใดบ้างที่เป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของเยาวราชบ้างคะ ลองยกตัวอย่างให้ดิฉันฟังสักอย่างสองอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเนี่ย ก็คือจะหนีไม่พ้นเทศกาลการไหว้พระจันทร์ค่ะ ก็คือเราจะไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ไหว้เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ เพื่อแสดงความกตัญญูแล้วก็แสดงความเคารพ แต่ว่าจริงๆนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวมากกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณคุณนโมมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่ให้พวกเราสัมภาษณ์นะคะ
ได้ค่ะ 啊，宝贝，我爱你，你爱我吗？我们去。
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รบกวนยืนตรงนี้หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้งค่ะ
โอเคค่ะ คุณมิ้ง ในฐานะนะคะ ที่คุณมิ้งเนี่ยเป็นคนในชุมชนเยาวราชนะคะ คุณมิ้งเนี่ยคิดว่าคนในชุมชนเนี่ยต้องมีการเผชิญหน้ากับความท้าทาย หรือว่าปัญหาอะไรในการอยู่ร่วมกันของกลุ่มที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ทั้งในเรื่องค่านิยม ความเชื่อ ทำให้เกิดความแตกต่าง เกิดการเอารัดเอาเปรียบ เกิดการไม่เข้าใจกัน เกิดการรวมกลุ่มของคนที่มีวัฒนธรรมเดียวกันอยู่ด้วยกัน ไม่ยอมรับคนที่มีความแตกต่าง ทำให้เกิดการที่
เอารัดเอาเปรียบกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้นะคะ พวกเรานะคะต้องขอขอบคุณคุณมิ้งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบการสัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้สัมภาษณ์ทุกท่านมากๆเลยนะคะ
ทุกคนคะ สิ่งที่เราทำได้นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราควรทำนะคะ คือการยอมรับความแตกต่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ หรือว่าด้านอื่นๆนะคะ สิ่งที่เราจะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะคะ คือการ
ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ยอมรับสิ่งใหม่ ๆนะคะ แล้วก็จัดงานกิจกรรมเทศกาลร่วมกันนะคะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกัน ซึ่งการทำเหล่านี้เนี่ยจะเป็นช่วยการสานสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมนะคะ วันนี้พวกเราขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็แค่เพื่อนกัน